สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องเยวันพาส่องเลขเป็นช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นำในเด้อค่ะพี่น้องเด้อ แนวทางเด็ดๆแนวทางแม่นๆสรรหามาฝากมาตอดคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ เจ้าแรกค่ะของอาจารย์กระมล หรือเพิ่นซื้อว่าจังใดค่ะพี่น้องค่ะซื้อกลมบ่ เกต นุติว่าซั่น ก็อ่านผิดอ่านถูกก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เลขสองตัวล่างสิบชุดค่ะพี่น้องค่ะอันนี้เพิ่นตัดมาให้แล้วเด้อค่ะ สองตัวล่างสองศูนย์ สี่ศูนย์ห้าศูนย์เก้าศูนย์สองสี่สองห้า สี่ห้าเก้าสี่เก้าห้าแล้วก็เก้าสองเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมจ้า เลขเด็ดๆเลขแม่นๆ เอามาฝากมาตอนค่ะพี่น้องค่ะเมื่อวานไม่ได้ลงคลิปให้ค่ะพี่น้องค่ะเมาตัด ไปหาตัวเลขหา ตัวแทเอ่อตัวแนวทางค่ะพี่น้องค่ะ หาไปหามา คำจ่อยก็เลยบ่ลงค่ะพี่น้องค่ะขอโทษขออภัยเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ให้เบิ่งสามเอ็ดค่ะนี่ก็เป็นแนวทางล่างอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะงวดเจ้านี้เพิ่นให้มาสี่หางค่ะ งวดที่แล้วก็เขาเจ็ดศูนย์ตรงๆนะคะฟัง ฟังที่มีวงกลมแดงๆเป็นงวดเก่านะคะ ฟังที่อีกฝั่งหนึ่งนะเป็นงวดใหม่งวดใหม่นี่ให้สี่เจ็ดสี่เก้าหกเจ็ดแล้วก็หกเก้าด้วยจ้ะพี่น้องเด้อให้สี่หาง ขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆแอดทุกๆท่านค่ะพี่น้องค่ะขออนุญาตนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมเด้อจ้ะเด้อ ขอให้ผู้ใดมาเห็นคลิปนี้มาชมคลิปนี้ก็ขอให้ มีโชคมีลาภถูกหวยรวยเบอร์ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะจ๊ะพี่น้องค่ะ เลขเด็ดเลขแม่นช่องเยวันพาส่องเลขจ้า คลิปนี้ไม่เบิ่งสามแอดคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะแต่ละคลิปเยวันเอามาให้ สิทำให้สาม แอดค่ะพี่น้องค่ะเพื่อบ่เป็นการ สับสนวุ่นวายแล้วก็พี่น้องอาจสิลืมเบิ่งแอดนี้แล้วลืมเบิ่งแอดนี้แล้วลืมแล้วค่ะพี่น้องเนาะ เอาซ้ำนี่บ่ต้องเอาหลายท่านค่ะพี่น้องค่ะแต่ละคลิปเอาสามแอด อันนี้ได้มาจาก TikTok ด้วยจ้ะพี่น้องค่ะเพิ่นเห็นเพิ่นเขาดีเขาบ่อยค่ะพี่น้องค่ะเลขสามหาง งวดนี้ให้เด่นแปด แปดสองแปดสี่แปดศูนย์ แปดสองสี่แปดสี่สี่ค่ะพี่น้องค่ะ เลขบ่หลายตัวบ่หลายหางขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเด้อจ้ะเด้อผู้ใดบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านคือเก่าละจ้ะ ผู้ใดมักผู้ใดชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งจ้า